สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆ อีโคคาร์นะครับ กับ Almera นะครับ ตัวท็อปสุดครับ ปี 2014 ครับ เช็คชมดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีปุ่ม push start กุญแจ smart key นะครับ ตัวนี้ Nissan Almera 1.2 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ปี 2014 263,000 บาทนะครับ เงินสดใครจะผ่อนเครดิตดีนะครับ ผ่อนได้ครับ 4,900 โดยประมาณนะครับ ให้ 6 ปีครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับสำหรับคันนี้รถสวยนะครับ มีชนมาด้านท้ายนะครับ แตะมานะครับ แค่แตะนะครับ ไม่ใช่ชนหนักนะครับ ก็ลองชมลองเช็คดูนะครับ แจ้งชัดนะครับ ไม่หมกเม็ดนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อยสมบูรณ์ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ คันนี้รับประกันไม่มีการชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอนะครับ คืนเงินให้ 2 เท่าเลยครับ การันตีสภาพนะครับ พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างภาษีไม่ขาดนะครับ ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ตัวนี้เป็น Eco Car นะครับ ใช้งานง่ายใช้คล่องใช้สบายอึดถึกทนอยู่แล้วครับ สังเกตได้นะครับในส่วนของสมาชิกที่กำลังเล็งหารถ Eco Car นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างสมบูรณ์ครับ มีฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้าย ก็กว้างขวางนั่งสบาย แล้วก็เครื่องนี่อึดมากๆนะครับ ลองเช็คดูได้ครับ ในส่วนของพี่น้องที่ใช้รุ่นนี้หรือบริษัทก็เอาไปติดแก๊สด้วยนะครับ แล้ววิ่งแกร็บก็มีนะครับ ใช้งานได้จริงครับ อึดถึกทนจริงครับ การันตีครับ คันนี้รุ่นนี้สวยสมบูรณ์ครับ เอาไปใช้งานนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Almera ขับนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ รุ่นน้องผมคนหนึ่งเอา Almera ติดแก๊ส โอ้โห ใช้งานสบายชิวๆเลยครับ ต้องยอมรับเลยว่าอึดทนแก๊สเหมือนกันนะครับ Almera ไม่เป็นรองใครครับ เป็นอีโคคาร์แถมติดแก๊ส คิดดูประหยัดขนาดไหน สำหรับคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับ เป็นรถใช้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ เรียกว่าใหม่มากครับคันนี้ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานบ่อยใช้งานเยอะใช้ประหยัดใช้กันยาวๆครับ Almera น่าสนใจครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ ภายในสวยสมบูรณ์เป็นตัวท็อปนะครับ ลองชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้เป็น ตัวท็อปนะครับ มีปุ่ม Push Start แล้วก็กุญแจ Smart Key นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ก็ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เบื้องต้นก็ชี้เป้าไว้ก่อนครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ถ้าชอบก็ดูรูปต่อได้เลยครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆ รูปมีมาเยอะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับคันนี้แจ้งชัดนะครับมีแตะด้านท้ายภาษารถเขาเรียกว่าแตะนะครับไม่ใช่ชนหนักก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยสมบูรณ์ส่วนข้างหน้าเนี่ยคือเดิมๆทุกอย่างเลยครับน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะนะครับสำหรับด้านหน้านะครับด้านท้ายก็แจ้งชัดครับมีแตะมาครับโดยรวมเก็บงานมาสวยสภาพเนียบมับไม่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอน นี่ครับจัดทรงลงล้อมาสวยๆแบบนี้สนใจโทรเจรจาได้เลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับสำหรับสมาชิกเน้นหารถใช้งานคันนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับลองเทียบเคียงราคาดูครับว่าคุ้มหรือไม่ถ้าใช่นะครับโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับอยู่ที่มินบุรีครับขอบพระคุณครับหวังว่าจะสวยถูกใจนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ